สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดซุปบักมี่นะคะ ซุปบักมี่หรือว่าซุปขนุนนะคะ พี่น้องก็ใส่พริกขั่วลงไปนะคะพริกขั่วกับงาขั่วพริกสิเอาสีเขียวสีแดงแล้วแต่นะคะ ส่วนบางคนบ่มีพริกสดใส่เป็นพริกแห้งได้บ่ซั่นก็ใส่เป็นพริกป่นนะคะ ตำพริกก่อนนะคะให้แหลกแล้วก็ให้ ตำพริกให้ละเอียด ตามที่พี่น้องต้องการนั่นล่ะแล้วเพื่อแล้วเราก็ตำงาพร้อมกันเพราะว่าเราต้องการให้งามันออกความ เขาเอิ้นหยังอะงาถึกทุบแล้วก็ความหอมมันสิออกมานะคะ ขั่วก่อนนะคะงาก็ขั่วพริกก็ขั่วนะคะ เพื่อความหอมนะคะ จ้าจากนั้นเราก็จะใส่ปลาทูนะคะ ใส่ปลาทูต้มไป โขลกปลาทูต้มก่อนนะคะ พี่น้องสิเอาแหลกใหม่หน่อยหลายส่ำใดก็ได้แต่ว่าแม่น้อยสิเอาประมาณส่ำนี้เนาะให้มันเห็นเนื้อตัวปลาให้เห็นเนื้อปลาทูนำแม่น้อยก็จะใส่เป็น ขนุนนะคะ หรือว่าบักมี่บ้านเฮานะคะต้มก่อนนะคะต้มเรา ให้พี่น้องแกะใส่ในมันออกนะคะ ถ้าบ่แกะใส่ในมัน ตัดใส่ในมันออกก็ได้ค่ะเพราะว่ามันแกะมันจะแกะยากตัดเอานะคะตัดใส่ในมันทิ้งเพราะสั่นเวลาเฮามาตำแล้วมันจะแข็งมันจะบ่แซ่บนะคะ อันนี้บักมี่กระป๋องหนึ่งก็สิได้หลายแม่น้อยก็สิแบ่งแค่เอามาซุปแค่เครื่องนึงนะคะเพราะว่ามันหลายไปมันก็กินบ่หมด ซุปเอาไว้ในตู้เย็นก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็สิไปกินเมนูอื่นอีกเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาแดกนะคะ ใส่แค่นี้ก่อนเพราะว่าเราต้องชิมก่อนน้ำปลานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะ ตำซุปนี้มันเข้ากันก่อนเราจังใส่ผักมันจังสิบ่เละนะคะ ชิมค่ะ พอดีเลยค่ะ ใส่สาระแหน่นะคะ หอมแดงซอย สาระแหน่ของแม่ไหย่น้อยเป็นสาระแหน่ฝรั่งแม่น้อยเลยหั่นนิดนึงนะคะ ขอเติมน้ำปลานิดเดียวพอค่ะ อาหารอีสานบางอย่างก็บ่ยากดอกค่ะเฮาเครื่องปรุงก็บ่มากมายเครื่องปรุงก็บ่ต่างกันหั้นนะ พอแล้วนะคะเฮาก็ตักออก แม่ก็จะกินกับข้าวเจ้านะคะมื้อนี้เพราะว่า งดข้าวเหนียวไปก่อนนะคะ ขอวางก่อนนะคะ แม่เตรียมจานมาแล้วนะคะ เนี่ยตำแค่เครื่องกระป๋องก็ได้บักหลายแล้วพี่น้องเอ้ยกินบ่หมดดอกนี่ก็ได้แบ่งใส่ตู้เย็นอีกคือเก่านะคะ อีกเครื่องกระป๋องก็เก็บไว้เฮ็ดเมนูอื่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่น้อยสิให้เบิ่งชัดๆนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของซุปบักมี่เฮาหรือว่าซุปขนุนนะคะ ใส่ปลาทูเนาะค่ะใส่ปลาทูต้มก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแม่น้อยจะกินกับใบแรดิสแล้วก็ลูกแรดิซ่าเนาะค่ะก็มีพริกทอดวางข้างบนสำหรับคนย่านบ่เผ็ดนะคะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งหนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีด้วยรักจากใจของแม่ไหย่น้อยเช่นเดิมจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ